อันนี้ทำมากี่ครั้งแล้ว ครั้งเดียวเห็นอันนี้นี่หลักไหลก้อยเดี๋ยว อันนี้หลายรูแล้วนะ
ไม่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 ใช่ผมไม่
หลักไหลก้อยพี่ นี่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 หลักไหลก้อยครับพี่ นี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว หลักไหลก้อยครับไล่ทีเดียว
นี่กับโจรลักสายไฟ หลอกตังในป่าปั๊ม ตำรวจตามกันเอาเองนะครับมีภาพ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ดูครับ นี่ครับ โรงเราไอการแก้ครับ ก็สร้างความเจริญในหมู่เปรตนี่แมม หลักมัด สายไฟ ดับตัวกับสายนี้สายเอาลึก สายเอาลึก ทางลัดมาตะพุดนะครับ